ค่ะก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้ว ก่อนที่มดจะหมดสภาพไปมากกว่านี้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวพาชมห้องละกันที่เข้ามาพักที่ญี่ปุ่นเนี่ย ที่เกียวโตนะคะ เป็นแบบไหน อันนี้ก็คือเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยก็ จะเป็นสภาพแบบนี้เลย จริงๆประตูเนี้ยค่ะเขาปิดอยู่แต่มดเปิดไว้นะคะ เข้ามาในห้อง เละหมดแล้วสภาพ อันนี้เอารองเท้ามาถอดตรงนี้ซะงั้น ชาร์จแบตได้เลยนะ ก็เป็นคือตอนแรกต้องว่าจะเอาที่แปรงมาแต่ว่าลืมแล้วก็ชาร์จได้เลย มันก็กระเป๋ามาโยนตรงนี้รื้อของมา ตรงนี้เขาก็จะมีของเตรียมไว้ให้ เป็นชุดที่จะต้องเตรียมลงไปแช่น้ำร้อนได้นะคะ กะว่าเดี๋ยวจะไปแช่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะใหญ่มากเลย มีที่นั่ง อันนี้ของที่ซื้อมา อันนั้นข้าวของที่รื้อๆๆๆมาดูตรงนี้ เอ้ย อันนี้แบบเปิดมาตอนแรกแล้วแบบ เฮ้ย นี่กองอะไร พระเจ้า อย่านะ นอนคนเดียว ค่ะ เป็นแบบ ผ้าห่มอีกเยอะมาก คือว่า จริงๆห้องนี้สามารถนอนได้เป็นแบบ10ชีวิตอ่ะ อันนี้นึกถึงโนบิตะกับโดเรมอนเลยอ่ะ ที่ให้โดเรมอนไปนอนในนี้นะคะ โอเค เตียงนอนก็เป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ น่ารัก เดี๋ยวต้องไปซุกตัวนอน วันนี้อุณหภูมิประมาณ4-5 องศา ตอนนี้น่าจะ3แล้ว อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มันก็เอาเสื้อ มาแขวนไว้ อันนั้นน่าจะเป็น ฮีเตอร์หรือเปล่า ไม่รู้ ขี้เกียจดูแล้ว อันนี้ก็เป็นเซฟค่ะ นี่เก๋ตรงนี้ ให้มันรู้ มีที่นวดด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ อุปกรณ์อะไรเขาก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีน้ำร้อนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เลื่อนปิดได้ นะ แล้วก็มี เก้าอี้นั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตู้อีก เขาก็จะมีตู้แบบ อะไรของเขาเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็เยอะๆ อันนี้เปิด ได้ก็จะเป็นแบบ เก้าอี้ค่ะ ก็สามารถเอาออกมาแล้วก็แบบสำหรับการที่แบบเรามาอยู่กันเยอะๆนะคะ แอบเปิดดูวิว โอ้โหพระเจ้า มองไม่เห็นเลยแล้ว หนาวมากเลยอะดูภาพรวมทางนี้นะคะ ก็เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ง่ายๆ อยู่ได้ แล้วก็อันนี้ ออกมาอ่ะ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ เป็นห้องอาบน้ำค่ะ มีอ่างนี้ แล้วก็นั่งอาบ ตึง นะคะ แบบญี่ปุ่นจริงจังเลย แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็น นี่แหละค่ะ ก็เป็นแค่นี้ค่ะ ตรงอ่างล้างหน้านะคะ ก็ ประมาณนั้นนะ โอเคค่ะ ไปก่อน